สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราขอบพระคุณพระเจ้านะครับที่มีโอกาสมาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าอีก วันหนึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้อยู่ในพระธรรม1โครินธ์บทที่11ข้อที่1นะครับ อาจารย์เปาโลในบทที่10เนี่ยอาจารย์เราพูดถึงเรื่องของ มีเสรีภาพบางอย่างที่เราทำได้นะครับแต่ว่าอาจารย์เปาโลก็บอกว่า มันไม่ใช่ทุกสิ่งที่เราทำแล้วจะเป็นประโยชน์นะครับฉะนั้นเราจำเป็นต้องเลือกเสรีภาพของเราเนี่ยใช้อย่างให้ถูกต้องนะครับแล้วก็ใน1โครินธ์บทที่11ข้อที่1เนี่ยนะครับอาจารย์เปาโลก็พูดต่อ ก็บอกนี้บอกว่า ท่านทั้งหลายก็จงปฏิบัติตามอย่างข้าพเจ้า เหมือนอย่างที่ข้าพเจ้าปฏิบัติตามอย่างพระคริสต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านทั้งหลายก็จงปฏิบัติตามอย่างข้าพเจ้า เหมือนอย่างที่ข้าพเจ้าปฏิบัติตามอย่างพระคริสต์ พี่น้องอาจารย์เปาโลพี่น้องครับอาจารย์เปาโลเนี่ยเขาเลือก เสรีภาพของเขาที่จะปฏิบัติตามอย่างพระเยซู หมายความว่าอาจารย์เปาโลเขาเลือกเอาใช้เสรีภาพในการที่จะ ให้ชีวิตของเขาเนี่ย เอาพระเยซูเป็นแบบอย่าง แล้วก็เดินตามอย่างที่พระเยซูอยากให้เป็นหรืออย่างที่พระเยซูเป็นนะครับ ฉะนั้นอาจารย์เปาโลเนี่ยก็หนุนใจเพราะว่า เราทั้งหลายนะมีเสรีภาพนะครับ ในเรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ยเกือบทุกเรื่องเลยพระเจ้าให้เราตัดสินใจให้เราเลือกแต่เราต้องรับผลของมันด้วย อาจารย์เปาโลก็เลือก การปฏิบัติตามอย่างพระเยซูนะ นั่นหมายความว่าทำให้อาจารย์เปาโลเนี่ยเมื่อปฏิบัติตามอย่างพระเยซูนะอาจารย์เปาโลก็จะต้องมีโอกาสชนหมายถึงว่า มีโอกาสที่จะต้องมีข้อขัดแย้งกับคนอื่นเพราะว่าหลายคนในโลกนี้เขาไม่เอาทางของพระคริสต์อยู่แล้ว แต่อาจารย์เปาโลเลือกที่จะปฏิบัติตามทางของพระคริสต์ซึ่งการปฏิบัติตามทางของพระคริสต์นั่นเองทำให้เปาโลเนี่ย จะต้องเย็บเต็นท์แล้วได้รายได้แล้วก็ประกาศข่าวประเสริฐอยู่ที่เมืองโครินธ์ แล้วก็ทำให้การปฏิบัติตามอย่างพระเยซูเนี่ยทำให้อาจารย์เปาโลเนี่ยก็ต้องติดคุกทำให้อาจารย์เปาโลนะก็จะต้องเรือแตกบ่อยๆแล้วก็ถูกเฆี่ยน หนาวเปลือยกายนะครับแล้วก็ลอยคออยู่ในทะเลด้วยอาจารย์เปาโลมีประสบการณ์หลายหลายเรื่องที่มันเต็มไปด้วยความยากลำบากเพราะเขาเลือกที่จะปฏิบัติตามอย่างของพระคริสต์ด้วยนะครับ ดังนั้น นั่นก็คืออันหนึ่งที่เปาโลปฏิบัติตามอย่างพระคริสต์เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเชื่อฟังนะครับ พระเยซูคริสต์ก็เลือกที่จะเชื่อฟังพระบิดา อาจารย์เปาโลก็เลือกที่จะเชื่อฟังพระเยซูแบบเดียวกับที่พระเยซูเลือกเชื่อฟังพระบิดาเลย นะดังนั้นอาจารย์เปาโลเนี่ยเขาก็บอกกับพี่น้องโครินธ์นะครับบอกว่าให้พวกเขาทั้งหลายปฏิบัติตามอย่างข้าพเจ้า นะทำไมล่ะเพราะว่าพระเจ้าก็ ปฏิบัติตามอย่างพระคริสต์ไงมันต้องทำให้เหมือนกันเนาะ ดังนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากสำหรับเราทั้งหลายที่เป็นผู้เชื่อสำหรับเราที่เป็นคริสเตียนเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นคริสเตียนเนาะ ผมก็อยากถามเราอย่างนี้นะเรากล้าพูดประโยคนี้ไหม ลูกๆทั้งหลายจงปฏิบัติตามอย่าง พ่อหรือตามอย่างแม่นะ เพราะว่า พ่อกับแม่เนี่ยก็ปฏิบัติตามอย่างพระเยซู เรากล้าพูดประโยคนี้ไหมว่าให้ คนในบ้านเราให้ลูกของเราเนี่ยทำตามอย่างเรา หลายครั้งเราไม่ค่อยกล้าพูดแล้วเราไม่ค่อยกล้าจะฟันธงลงไปเพราะว่าอะไร เพราะว่าชีวิตของเรา มันมีทั้งดีแล้วก็มีทั้งไม่ดีด้วย และบ่อยๆหลายครั้งไอ้ไม่ดีเนี่ยมันมีเยอะกว่าดีแล้วก็บางครั้งเราก็ดีอยู่แต่คนมักจะจำเรื่องไม่ดีมากกว่าจำได้แม่นกว่า ฉะนั้นพี่น้องครับขอพระเจ้าทรงช่วยเราที่เราจะมีเป้าหมายเหมือนเปาโลก็คืออะไรปฏิบัติตามอย่างพระเยซู จนชีวิตของเราเนี่ยนะครับ เข้าใจและ ชอบแบบน้ำพระทัยพระเจ้าละแล้วก็รู้สึกว่าการปฏิบัติตามอย่างพระคริสต์เหมือนอย่างพระคริสต์เนี่ยนะครับนะปฏิบัติตามเหมือนอย่างที่ข้าพเจ้าปฏิบัติตามอย่างพระคริสต์เนี่ยอันเนี้ยทำให้เราเองเนี่ยนะครับก็ เคยชิน หรือรักในวิถีทางนี้ นะครับเพราะว่าคนที่ปฏิบัติตามอย่างพระเยซูเนี่ยเขาก็จะรักในวิถีทางนี้เช่นเปาโล เช่นเปโตรเช่นหลายหลายคน นะในพระคัมภีร์เดิมก็มีหลายคนที่ปฏิบัติตามอย่างพระเยซูด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนั้นเขามาพระเยซูยังไม่เกิดก็ได้ที่ยังไม่เสด็จเข้ามาในโลกก็ใช่แต่ในที่สุดเนี่ยเขาเหล่านั้นก็จะรู้ว่าพระองค์ก็จะมา สิ่งที่เหมือนกันคือการเชื่อฟังพระเจ้าพระบิดา นะปฏิบัติตามอย่างพระเยซูก็คือการที่เราเชื่อฟังพระองค์เชื่อฟังพระเจ้าพระบิดา เราทั้งหลายก็ต้องเชื่อฟังพระเยซูแบบสุดหัวใจของเราจนกระทั่ง ยอมตายเพื่อพระเยซูยอมทนทุกข์เพื่อพระคริสต์เลยนะครับ ขอพระเจ้าช่วยเราถ้าเราทำส่วนล่างได้ เราเริ่มทำ เรามีวินัยเรามีความจริงใจเรามีความมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติตามอย่างพระเยซูฉะนั้นเราก็เลยต้องศึกษาพระคัมภีร์เราก็เลยต้องเรียนพระคัมภีร์เราก็เลยต้องอ่านพระคัมภีร์แล้วก็ท่องจำมันแล้วก็ให้พระคัมภีร์เนี่ยเป็นเป้าหมายในการที่เราจะดำเนินตามอย่างพระเยซูเลย นะถ้าเราทำอันนี้เสร็จแล้วนะชินแล้วไม่ใช่ชินนะ รู้สึกมัน เราโอเคแล้วเราชอบวิถีแบบนี้ละเราไม่อยากจะไปมีวิถีแบบเดิมอีกละนะครับ จากนั้นเราก็สามารถจะพูดได้บอกว่าพูดกับคนทั้งหลายนะพูดกับพี่น้องในโบสถ์พูดกับผู้เชื่อใหม่พูดกับลูกหลานของเราพูดกับสามีหรือภรรยาหรือคุณพ่อคุณแม่เราบอกว่าท่านทั้งหลายก็จงปฏิบัติตามอย่างข้าพเจ้า เป็นประโยคเด็ดขาดที่แบบ สุดยอดมากเปาโลบอกคริสตจักรโครินธ์เลยท่านทั้งหลายจงปฏิบัติตามอย่างข้าพเจ้า เหตุผลล่ะ เหมือนอย่างที่ข้าพเจ้าปฏิบัติตามอย่างพระคริสต์เลย อาจารย์เปาโลทำท่อนหลังได้ก่อนนะ ทำท่อนหลังท่อนหลังเป็นตัวทำแล้วก็เป็นตัวบทพิสูจน์ว่าเขาปฏิบัติตามอย่างพระเยซูแล้วดังนั้นเขาจึงสามารถพูดไอ้ประโยคสีน้ำเงินนี้ได้บอกว่าให้ปฏิบัติตามอย่างข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้าไม่หลงทางแน่เพราะข้าพเจ้า ชัดเจนว่าทางนี้เป็นทางที่พระเจ้าพอพระทัยนะดังนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะชวนเรานะครับพี่น้องครับคริสเตียนเราควรจะมีเป้าหมายที่จะต้องเลียนแบบอย่างพระเยซู แล้วก็คริสเตียนเราจะมีเป้าหมายมากกว่านั้นก็คือ เป็นแบบอย่างให้คนอื่นแล้วกล้าฟันธงนะบอกกับคนอื่นเลยทำตามอย่างผม เพราะผมทำตามอย่างพระเยซู พระเจ้าจะทรงพอพระทัยมากนะครับถ้าใครมีชีวิตแบบนี้ เหมือนที่เปาโลมีนะครับและพระเจ้าจะทรงใช้คนนั้นเนี่ยได้อย่างมากมายมหาศาลเลย พระองค์นะก็หนุนใจเราอย่างนี้นะให้เราเองเนี่ย วันนี้นะตั้งใจ ที่จะ อ่านพระคัมภีร์นะกลับบ้านอย่าลืมอ่านพระคัมภีร์หรือก่อนออกไปทำงานอย่าลืมอ่านพระคัมภีร์ แล้วมีชีวิตที่เชื่อฟังตามพระวจนะคำของพระเจ้าที่นำโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ นะแล้วก็ แบบอย่างที่พระเยซูวางไว้ให้นั่นคือการเชื่อฟังกระทั่งความมรณะที่กางเขนเชื่อฟังพระบิดานะครับขอพระเจ้าช่วยเราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถพูดได้ว่า ให้น้องๆอนุชนให้น้องๆลูกหลานของเราที่อยู่ในเด็กละวีให้ เพื่อนๆของเราที่อยู่ในกลุ่มไม่ว่าจะเป็นบุรุษหรือสตรีก็แล้วแต่ นะ เราจะสามารถพูดอย่างนี้บอกว่า ท่านทั้งหลายก็จงปฏิบัติตามอย่างข้าพเจ้าเหมือนอย่างที่ข้าพเจ้าปฏิบัติตามอย่างพระคริสต์เลย ขอพระเจ้าทรงเมตตาที่วันนี้เราเองจะระลึกถึงข้อนี้ แล้วก็ ดำเนินตามพระคัมภีร์ในข้อนี้เลย แล้วจะมีหลายคนนะครับเขาจะได้ อะไรส่งพระพรไปถึงคนอื่นและคนอื่นจะได้เรียนรู้แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราจะได้เป็นตัวอย่างที่ดี เป็นอุปกรณ์ที่พระเจ้าทรงใช้ได้มากมายเลย ขอพระเจ้าทรงเมตตาเรานะครับเราอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงเมตตาและทรงนำพาขอพระเจ้าทรงอวยพระพรด้วยในวันนี้นะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอยู่กับเราทั้งหลายและขอพระองค์ทรงให้เราทั้งหลายมีใจปรารถนาในการที่จะติดตามพระเยซู เหมือนกับที่พระเยซูได้ติดตามพระบิดาบนสวรรค์พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงช่วยเราและใช้เราขอพระองค์ทรงให้ใจของเราที่จะมีใจกล้าหาญแล้วก็เชื่อฟังพระคำของพระเจ้ามีวินัยเราก็จะให้พระคำของพระเจ้าเป็นความจริงเราจะได้ติดตามพระเยซูคริสต์ได้แล้วก็วันหนึ่งเราจะได้บอกกับ สมาชิกบอกกับพี่น้องในคริสตจักรบอกว่าให้ดูชีวิตของเราแล้วก็ติดตามเราซะเพราะเรากำลังติดตามพระเยซูทำอย่างที่เราเป็นอย่างที่พระเจ้าอยากให้เราทำก็คือการเชื่อฟังพระคัมภีร์ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเราด้วยครับขอพระองค์ทรงระลึกถึงเราตลอดทั้งวันนี้เราจะได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้า และเราจะได้เป็นตัวอย่างแล้วก็นำหลายคนที่จะเติบโตขึ้นฟื้นฟูใจในพระองค์ด้วยการปฏิบัติตาม ในที่สุดต้นตอคือพระเยซูเราจะเชื่อฟังพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรตลอดทั้งวันนี้จะอยู่ในการทรงนำของพระองค์ด้วยครับ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรเราทั้งหลายนะครับแล้วก็ให้เราเองอย่าลืมพระคัมภีร์ข้อนี้นะครับท่องจำไว้ เพื่อเราจะได้สามารถพูดกับทุกคน ทำตามอย่างข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้าทำตามอย่างพระเยซู รับรองไม่ผิดแน่ ขอพระเจ้าอวยพระพรครับสวัสดีครับ